ครับ
มาดูกันต่อดีกว่านะครับเกี่ยวกับข่าวของฟิลิปปินส์บ้างดีกว่า
เออ
ผมไม่เคยเห็นเลยว่าทีมไหนเนี่ยเขาจะเอาชื่อสร้อยหรือว่าประมาณว่าสมมุติว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะเป็น FC แมนเชสเตอร์ก็เป็นยูไนเต็ด
ครับ
แมนเชสเตอร์อีกทีมหนึ่งก็เป็นซิตี้
อืม
นะฮะปรากฏว่าทีมทีมนี้เนี่ยเขาเอา ชื่อหลังนะฮะของทีมฟุตบอลเนี่ยมาตั้งผมก็แปลกใจมาก สโมสรฟุตบอลยูไนเต็ดซิตี้เอฟซี
มาครบเลยนะ
เคยได้ยินไหมฮะยูไนเต็ดซิตี้เอฟซี
มาครบเลย อืม
นี่เป็นทีมระดับอาชีพของฟิลิปปินส์นะฮะแล้วก็เป็นทีมที่เหมือนกับว่าไป take ทางเซเลสเนกอสยักษ์ใหญ่ของฟิลิปปินส์มาด้วย
อันนี้หมายความว่าคือซิตี้ ยูไนเต็ดซิตี้เอฟซีเนี่ยมากันครบเลยขาดอย่างเดียว SC Soccer Club อ่ะ
โอ้มัน SC เนี่ยมันไม่ค่อยมีอยู่แล้ว
<laughs>
นะฮะแค่ยูไนเต็ดซิตี้ FC นี่ครอบทั้งจักรวาลโลกแล้วนะฮะก็อันว่าทีมทีมนี้เนี่ยนะครับเขาเองนี่ก็มีการวางแผนในการที่จะดึงนักฟุตบอลของทีมชาติฟิลิปปินส์เนี่ย
ครับ อืม ครับ
ให้อยู่กับทีมโดยเฉพาะคนคนหนึ่งที่เขาบอกว่าเหมือนกับเป็นไอดอลแล้วก็เป็นสิ่งที่หวงแหนมาก เขาจะไม่ยอมปล่อยให้ไปอยู่ลีกอื่นนะครับนั่นก็คือทางฝั่งของกัปตันทีมนะฮะสเตฟานชร็อกนั่นเองนะครับสเตฟานชร็อกนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นจอมเก่าคนหนึ่งของทีมชาติฟิลิปปินส์แล้วก็
ก็เป็นลูกครึ่งอะนะ
ใช่นะครับ
เยอรมันฟิลิปปินส์นะครับปิด
รายนี้เนี่ยนะครับก็บรรลุสัญญากับทางสโมสรเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนหน้านี้นี่ทำท่าก็หึมๆว่าจะไปต่างแดนนะครับแต่ที่สุดแล้วเขาบอกว่าต้องเก็บรายนี้เอาไว้นะครับ
ครับ อืม เขา มี list รายชื่อที่จะมาไทยลีกด้วยนะก่อนหน้านี้ผมไปเช็คข่าวมาแต่ว่า
ครับ
ยังไม่ระบุทีมว่าเป็นทีมไหนนะครับ
อายุ33แล้วนะ
33ผมว่าคือศักยภาพของเขาเนี่ยมันเคยผ่านบุนเดสลีกามานะครับเคยติดเยาวชนของทีมชาติเยอรมันมา
ครับ
หลายชุดเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันเลือกชุดใหญ่แต่ขึ้นชุดใหญ่ขึ้นไม่ได้นะฮะชล็อกเนี่ยแล้วมาเล่นให้กับฟิลิปปินส์ก็ยาวเล่นให้กับเซเลสเนกอสแล้วเป็นกัปตันทีมของฟิลิปปินส์ด้วยแล้วก็เซเลสเนกอสด้วยนะ
ครับ ครับ
อืม
ก็ทางชร็อกเองเนี่ยนะครับก็เลยต้องเก็บเอาไว้ให้ได้พอเซ็นแล้วเนี่ยนะครับนอกจากเขาจะได้เป็นกัปตันทีมในการลงเล่นในสนามแล้วเขายังเป็นผู้ช่วยโค้ชด้วยนะ
ครับ อืม ครับ
คือรับบทบาท2ตำแหน่งแต่ไม่รู้ว่ากินเงินเดือนเนี่ย2ตำแหน่งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะแต่เป็นว่านะครับขั้นตอนแรกตรงนี้เนี่ยก็คือให้เขาเป็นผู้ช่วยโค้ชเพื่ออะไรเพื่อที่เขาจะได้มีการสร้างทีมด้วย
ครับ อืม
ดึงตัวนักเตะทีมชาติฟิลิปปินส์เนี่ยคือพูดง่ายๆว่าใช้เป็นแรงดึงดูดว่าเอามาอยู่กับในลีกฟิลิปปินส์ให้เยอะๆแทนที่จะย้ายไปเล่นในต่างแดนอย่างไทยลีกหรือในอินโดนีเซีย
ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเยอะมากที่สมองไหลหรือแข้งไหลออกไป
คือในประเทศไทยเนี่ยนักเตะเซเลสเนกอสเนี่ยมาเล่นในไทยลีกเนี่ยตั้งแต่เปิดโควต้าอาเซียนมานะ
ครับ
ประมาณ20กว่าคนได้นะคือไปไปมามาหมุนเข้าหมุนออกเนี่ยสโมสรเนี่ยก็คือสโมสรของทีมชาติฟิลิปปินส์นั่นแหละ
ครับ
นะครับแต่พอมีการเทคโอเวอร์ปุ๊บเนี่ยเจ้าของทุนกลุ่มใหม่เนี่ยต้องการที่จะเก็บนักเตะที่มีความสามารถไว้ในลีกเพื่อที่จะสร้างผู้เล่นในลีกให้แข็งแกร่งนั่นแหละ
และที่สำคัญคือมันก็จะทำให้ลีกมันมีสีสันไง
ครับ มีคุณภาพขึ้น
แทนที่จะเอาแต่นักเตะท้องถิ่นระดับ no name มาเล่นนะครับก็ได้นักเตะทีมชาติฟิลิปปินส์เล่นกันในลีกมันก็ยังพอที่จะดึงดูดคนเข้าสนามได้
ครับ อืม
นี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะผมเชื่อว่าเขาคงอยากจะเก็บไว้เพราะไม่งั้นเนี่ยลีกเขาไม่มีวันโตหรอก
ครับ
นะในเมื่อระดับซุปเปอร์สตาร์ของทีมชาติเนี่ยมันไปเล่นในลีกต่างแดนหมดถูกไหม
คือขอให้มัน คือให้มันเหมือนลีกไทยอ่ะคือลีกไทยมีช่วงที่มันยังโตได้ไม่สุดพอมันโตสุดปุ๊บเนี่ยเราก็จะกล้าดันผู้เล่นชั้นดีเนี่ยออกไปต่างประเทศในลีกที่ดีกว่าแต่ของฟิลิปปินส์เนี่ยเขาคือบาสเกตบอลกับมวยสากลสมัครเล่นเนี่ยกับมวยเนี่ย
ครับ อืม ครับ
มันเป็นกีฬายอดฮิตในฟิลิปปินส์
ครับ
ฟุตบอลเนี่ยมันยังต่อยอดไม่ได้สักทีเพราะว่า นักกีฬาเก่งๆก็มีเยอะนะฟิลิปปินส์พวกลูกครึ่งอะนะแต่ว่าไม่กลับมาเล่นในประเทศของตัวเองเพราะว่ารายได้มันน้อยแล้วก็
อืมอืม อืม รายได้มันไม่เยอะ ยกเว้นปาเกียว
มันพัฒนาฝีเท้าเขาไม่ได้ด้วย
ปาเกียวเองก็ไปเห็นปะปาเกียวก็ไปต่อยพวกแบบในระดับโลกแล้วก็เอาเงินมาพัฒนานะ
ใช่